อยากจะหาของฝากก็เรียนเชิญได้ร้านอิ่มบุญร้านพุทธเมตตาร้านพุทธบารมีมีสินค้ารายการประมาณนี้มีกระเทียมโทนดองสดมีผลไม้จากสวนวันนี้มีส้มนะเป็นสินค้าส่งเสริมการเกษตรกรให้ได้มีอาชีพอันดีงามยิ่งและหากท่านมีความประสงค์อยากจะหาของรูปสวยงามอยากจะหาของฝากใดๆเชิญได้เลยมีงานเสื้อมีงานกรอบรูปสวยงามยิ่งหรือวันนี้มาแล้วจะต้องเทศกาลงานปีใหม่อยากจะซื้อหาของฝากอาทิเช่นผ้าทอมือผ้าพื้นเมืองผ้าไหมแพรผ้าไหมนะผ้าทอต่างๆดูชมได้งานผ้าพันคอสวยงามได้ที่ร้าน พุทธเมตตา นำสินค้านานาซื้อหาด้วยความยินดียิ่งเพราะชาติหนึ่งภพหนึ่งเราได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ปุถุชนได้มีโอกาสต่อยอดทำบุญได้มีโอกาสสร้างกุศลผลบุญบุญที่ทำนี้วันหนึ่งเราดับขันไปก็จะแปรเปลี่ยนไปเป็นอริยทรัพย์อริยทรัพย์นั้นเป็นทรัพย์อันประเสริฐเป็นพรอันประเสริฐติดตามตัวตนท่านไปในทุกภพทุกชาติอย่างทุกข์อย่างยากทุกท่านทุกคนมองหาข้าวมองหาอาหารมองหาเครื่องคาวของหวานบริโภคเรียนเชิญได้ที่แปลงเศรษฐกิจพอเพียงมีร้านส่งเสริมชุมชนบริการจำหน่ายข้าวอาหารของฝากหลายๆประเภทดูชมได้หรือหากท่านมีความประสงค์สนใจนะอยากจะหาก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยต้นตำรับโบราณนะร้านอุ้ยคำปันก็มีบริการถือเป็นการส่งเสริมสร้างงานสร้างอาชีพในโอกาสนี้ที่ท่านเดินทางมาอยากจะสนับสนุนสิ่งใดอยากจะอุปถัมภ์สิ่งไหนเรียนเชิญให้การอุปถัมภ์ตามใจเห็นสมควรวัดพิพัฒน์มงคลยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเมื่อมีโอกาสอยากจะทำอยากจะสร้างเพราะการทำบุญของเราของท่านนั้นเกิดมาแล้วเราได้ทำเอาไว้เกิดมาแล้วเราได้สร้างเอาไว้เกิดมาแล้วเราได้มาทำนุบำรุงเอาไว้บุญหนุนนำทำหนุนเนื่องนะเดินทางกลับให้มีโชคเดินทางไปให้มีชัยทำอะไรก็สำเร็จหลายคนหลายท่านมาตั้งจิตอธิษฐานหรือแม้ว่าขณะนี้ยัง
ฮะ เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งก่อนก็ได้ <laughs> สวยมาก
ถ่ายแล้ววิดีโอ
ทุกข์หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่า
อัดวิดีโอ
ส่งส่งให้ใคร
จะเป็นเศรษฐกิจการเงิน
ฮะ
ให้
การงาน
เผื่อเผื่อเอา
สวย
ต่างๆท่านก็อธิษฐานหลายท่านหลายคนมาอธิษฐานกลับไป
ไปลง YouTube เอาไป เพราะมันเน็ตมันไม่เสถียร
ได้โชคก็มี
ไลฟ์สดไม่ได้
แชร์ ไวไฟไหม
ทำไปธุรกิจดีก็มี
แชร์ ไวไฟไหมเหรอ ดีนะ
นะบุญหนุนนำทุกท่านทุก
ตอนนี้วิดีโออยู่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะไม่เป็นไร
คนในโอกาสวันนี้นะอยากจะเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ที่ดินสักแปลง
สวยเนาะ
ดินถมที่สักตารางวาเรียนเชิญคณะท่านร่วมอนุโมทนาถวายกระเบื้องถวายภัตตาหารหรือวันนี้มาแล้วนะอยากจะทำบุญวัตถุมงคลจากทางวัดเรียนเชิญได้ที่ด้านหน้าหอพระทองคำวัตถุมงคล อธิษฐานบารมีแล้วนะพระเดช
ใช่ตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะ
อ๋อ
พระคุณหลวงพ่อมีเหรียญเนื้อทองคำแท้ใช้ทองคำเก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
สร้างมากี่ปีแล้วเนี่ยพี่
เร็วมาก
ต่อหรือเหรียญ
ไม่นาน
หากท่านสนใจเนื้อทองคำ
เดี๋ยวนะ อดีต สอง
สองหก
แท้เรียนเชิญทำบุญได้
ห้าสองหกก็ตั้งแต่ผม ผมเกิดสองสอง
นะขณะนี้เหลือเพียงอย่างละสามเหรียญเท่านั้น
อื
เกิดได้สี่ห้าปีโอ้ก็สร้างมานาน
ม
ท่านใดสนใจใน
นี่เหรอพระผู้สร้างอ่ะ
อืม
เมตตา
นี่นี่นี่เจ้าวาดองค์
อืม
วัตถุมงคลจากทางวัดเรียนเชิญ
ปัจจุบันเนี่ยเหรอใช่ไหมตอนแกเป็นหนุ่มๆใช่ไหม
ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ทำบุญได
หน้าตาคล้ายๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
้ ตั้งที่ด้านหน้าหอพระทองคำ
คล้ายๆอยู่เนี่ยผมก็ว่าเออ
งานจะหางานผ้าทอมืองานผ้าพื้นเมือง ดูชมก่อนได้ร้านมีการเป็นของฝากในช่วงเทศกาลงานปีใหม่การสนใจส่งเสริมอุปถัมภ์ดูชมก่อนได้ งานผ้าไหมทองงานผ้าสบายทองงานสวมใส่เป็นการบุญการกุศลของท่านตามแต่สะดวกท่านในโอกาสนี้ขอยินดีต้อนรับไร้มาศรัทธาสาธุชนทุกท่าน นะงานถุงย่ามก็มีทั้งแบบปักและก็มีทั้งแบบโอท็อปให้ท่านซื้อหาได้งานต่างๆนะมีงานถุงย่ามงานกระเป๋า งานผ้าทอมืองานผ้าฝ้ายผ้าพื้นเมืองซื้อหาเป็นของฝากด้วยความยินดียินดีต้อนรับทุกท่านหรืออยากจะหาก๋วยเตี๋ยวร้อนๆทานเชิญได้นะอยู่ด้านข้างโบสถ์มีร้านอุ้ยคำปันยินดีให้บริการนะก๋วยเตี๋ยวขนมเส้นน้ำยาปลาน้ำเงี้ยวข้าวหมูแดงอาหารต่างๆปรุงสดร้อนๆนะพร้อมจัดจำหน่ายให้แก่ทุกท่านหรือว่าวันนี้มาแล้วอยากจะเป็นเจ้าภาพถวายที่ดินอยากจะเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลพระอยากจะเป็นเจ้าภาพถวายกระเบื้องสร้างยอดฉัตรไว้ในบวรพระพุทธศาสนาร่วมอนุโมทนาบุญในกุศลและศรัทธาที่ทุกท่านเดินทางมายังณสถานลานบุญพวงอารามธรรมรับวรบารมีธรรมรับยานทิพย์ยานธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลพัฒนาพิธานนะอยากจะหาของฝากจากทางเรามีนะมีบุญนะพุทธเมตตานะพุทธบารมีมีกล้วยทอดร้อนๆด้วยนะเผื่อท่านอยากจะหาทานกล้วยทอดมันทอดถั่วทอดหรืออยากจะหาส้มเขียวหวานทานอร่อยกระเทียมโทนดองปลาย่างปลาแห้งปลาป่น
ใช่วิหารพระทองคำปะ ขึ้นไป
สมุนไพรนานามีจำหน่ายร้านพุทธบารมีหรืออยากจะหากรอบรูปนะงานโมบายงานเสื้อโลโก้โลโก้ของวัดงานผ้าไหมแพรงานผ้ ไหมพื้นเมืองงานผ้าทองพิฆาตก็ซื้อหาได้ในโอกาสนี้ยินดีต้อนรับ สายทานศรัทธา สาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้เดินทางมาถึง
หืม
เดินอยู่บนสวรรค์
<laughs> เดินอยู่บนสวรรค์ เหมือนอยู่บนสวรรค์นะพี่เล็ก
อันนี้อันนี้ปราสาทของเรา
เออ ทำบุญเยอะ
ทดทดสอบไปก่อนทดสอบเดินก่อน
ๆ <laughs>
นี่
ขอเชิญผู้มีจิตเลื่อมใส
อันนี้อันนี้เขาบอกว่าไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของสวรรค์
อืมสวรรค์งามกว่านี้
เผื่อเผื่อเราไม่ได้ไป เดินทางนี้ไปก่อน
<laughs> ไป ไปอยู่แล้ว
ในโอกาสนี้ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ร่มอารามบุญเขตอารามธรรมด้วยความศรัทธา วัตถุมงคลจากทางวัดที่อยู่ด้านหน้าหอพระทองคำเพียงจุดเดียวเท่านั้นหากสนใจวัตถุของมงคลเรียนเชิญได้ที่ด้านหน้าหอพระทองคำในโอกาสวันนี้ขอกราบอนุโมทนา
ใส่เสื้อตัวนี้มาเริ่มร้อน เสื้ออุ่น
เริ่มร้อนแล้วใช่ไหม
หลวงพ่อองค์ดำนี่จำลองมาจากอินเดียเด้
วัดนี้มีเทวดามาสถิต เนรมิตจนใจร่วมหลังคาหอของน้อยพิพิธภัณฑ์ของทางวัดก็ขอเรียนเชิญท่านร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพที่ในที่จุดกับบริการฝ่ายธนาคารของวัดพิพัฒน์มงคลอย่างนี้ได้เลยก็ขอเรียนเชิญ ในขณะที่เดินทางมาถึงวัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้แล้วทุกท่าน เมื่อนำความประสงค์สนใจ ที่จะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินเป็นที่ถวายวัดขอเรียนเชิญท่านร่วมทำบุญได้เลยที่จุดกองบริการฝ่ายธนาคารของวัดพิพัฒน์มงคล